ชายหาด bangsaeng beach เมื่อประมาณห้าสิบสามปีมาแล้ว เดินเดินเล่นตามชายหาดน้ำยังใสสะอาด แล้วก็ไม่มีธุรกิจกางเตียงผ้าใบหรือว่ามีร่มมากมายเหมือนในทุกวันนี้ เดินเดินเล่นก็มีคนที่มาถามว่าจะถ่ายรูปไหม ถ่ายเสร็จก็ได้เลย นี่ ห้าสิบกว่าปี บรรยากาศเปลี่ยนไป เวลาเปลี่ยนไป กระทั่งคนก็เปลี่ยนไป จากวัยสาวก็สู่วัยชรา ทุกอย่างเปลี่ยนไปตามกาลเวลา แต่สถานที่ก็ยังโด่งดัง มีคนที่เรียกว่าไปเที่ยวไหนก็ไปเที่ยวชายหาด bangsaen beach เป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยเพราะใกล้ที่สุด จะไปพัทยามันก็ไกล และว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวชายทะเลที่ขึ้นชื่อที่สุดในประเทศไทย เหมือนกับตลาดน้ำที่ขึ้นชื่อที่สุดก็คือตลาดน้ำดำเนินสะดวก